Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็จะมาต่อนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องที่เรารู้ ผลการแข่งขันนะครับฟุตซอลของประเทศไทยนะครับ ที่ชนะนะครับทาจิกิสถานนะครับ ในเวลาปกตินะครับ สามต่อสามนะครับแล้วก็ มายิงลูกโทษนะครับก็ชนะไปหกต่อห้า แล้วก็เข้าชิงเรียกว่ามี เรื่องต่างๆให้เล่าอีกมากมาย เรื่องที่ประเทศไทยหรือฟุตซอลไทยที่ทำขึ้นเนี่ย ให้ปรากฏต่อชาวโลกเนี่ย ชาวโลกเอาไปพูดไม่รู้จักจบจากสิ้นครับมีหลายแบบหลายรูปหลายหน้า บาง ประเทศบอกว่าตกเหวแล้วขึ้นมาได้ จิตใจทำด้วยอะไร ประเทศไทยอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะ <laughs> ผลก็อย่างที่ทราบนะครับทีมไทยนะครับก็ได้ทะลุเข้าชิงนะครับเมื่อชนะทาจิกิสถานนะครับในการยิงลูกโทษนะครับก็ชนะไป ห้าประตูต่อหกนะครับ ก็ได้เข้าชิงนะครับโอ้โหนะยิ่งใหญ่มากนะครับทีมชาติไทยแล้วหลังจากนะครับ ได้เข้าไปเล่นในฟุตซอลโลกแล้วนะครับก็ต้องทำหน้าที่นะครับในการชิงถ้วยศึก AFC Futsal Asian Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับขอให้ได้แชมป์นะครับเพราะว่าชะตากรรมนะได้โกงความตายมาสองครั้งแล้วเนี่ยนะฮะแสดงว่า บนฟ้าต้องการให้ครองแชมป์ <laughs> นะโอกาสดีมากๆแล้วนะครับนะฮะสำหรับคู่ชิงในปีนี้ครับก็คืออิหร่านครับสำหรับคู่ชิงนะครับในปีนี้ครับเข้าไปชิงกับไทยก็คืออิหร่านครับ เอาชนะอุซเบกิสถานมานะครับ ในการเตะในเวลาปกติก็คือสามต่อสามเหมือนกันกับไทยเตะกับทาจิกิสถานเลยครับก็คือเสมอกันสามประตูต่อสามครับต้องมาดวลจุดโทษนะครับ ผลการดวลจุดโทษนะครับ อิหร่านก็แม่นกว่านะครับเรียกว่าเอาชนะอุซเบกิสถานไปนะครับห้าประตูต่อสี่นะครับโอ้โหนะครับกองเชียร์ไทยก็ เอาใจช่วยนะครับให้อุซเบกิสถานนี่ชนะ แต่ว่าลูกกลมๆเตะลูกโทษเนาะนะครับปรากฏว่า อิหร่าน แม่นกว่านะครับผมก็ชนะไปห้าประตูต่อสี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ทะลุเข้าชิงกับไทย เรียกว่าเป็น Dream Final Match นะครับ การเข้าชิงครั้งนี้ของอิหร่านนะครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับเป็นการลุ้นแชมป์ สมัยที่สิบสาม นะครับ เป็นการลุ้นแชมป์สมัยที่สิบสามนะครับต้องมาเจอกับไทยนะครับที่ เคยเป็นรองแชมป์มาแล้วสองสมัยนะครับเรียกว่าลุ้นแชมป์ประวัติศาสตร์นะครับลุ้นแชมป์ประวัติศาสตร์นะครับถ้าไทยชนะนะเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์เลยนะครับยิ่งใหญ่มากนะครับก็ขอให้ทีมชาติไทย ได้แชมป์ประวัติศาสตร์นี้นะครับไหนๆก็ สองแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้โลกรู้แล้วว่าคู่ควรในการได้แชมป์นะครับเพราะว่าเหนียว ใจสู้ แล้วก็ได้โอกาสเล่นในประเทศตัวเองและมีกองเชียร์ดีๆที่กองเชียร์ไทยถูกยกย่อง จากนานาประเทศนะครับที่ปรากฏให้เห็นว่า ลุ้นแล้วก็มาเป็นกำลังใจมาเชียร์ทีมตัวเองได้อย่างกึกก้องยิ่งใหญ่ นะครับ ทำให้เขาเห็นว่าโอ้กองเชียร์ไทยนี่มันสุดยอดสปิริตเลยนะครับนี่ครับ ดังนั้นโอกาสดีๆครั้งนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับการที่เราได้ ฝ่าฟันต่อสู้อุปสรรคต่างๆนานามาจนถึงชิงแชมป์เนี่ย คือมองมุมไหนไม่ได้เลยครับว่าเหมือนฟ้ากำลัง สั่งให้ได้แชมป์นะ ถ้าเราจะไปชิงหรือไปเตะในประเทศอื่นเนี่ย รับรองว่ายากเพราะว่าแต่ละทีมเก่งๆเท่านั้นเลยอย่างทาจิกิสถานเนี่ยนะครับยังเป็นม้ามืดเลย ทำให้ไทยเกือบแย่ทีเดียวนะครับดีที่ว่าไทยเนี่ยอึดแล้วก็มีกองเชียร์ที่ดีเป็นกำลังใจแล้วก็สามารถใช้คำว่าเหมือนตกเหวอีกแล้วนะครับแล้วก็ปีนขึ้นมาอีกนะครับนี่คือความเห็นของต่างชาตินะครับ ยกย่องไทยในสปิริตตรงนี้มากๆนะครับ ดังนั้นการเจอกันครั้งนี้นะครับ เรียกว่า Dream Final Match Dream Final Match นะครับเพราะว่า อิหร่านเองเนี่ยครับโอ้โหยิ่งใหญ่ของเขามากนะต้องยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าอิหร่านเองเนี่ย สมกับเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับยิ่งใหญ่มากนะครับ กำลังลุ้นแชมป์สมัยที่สิบสาม โอ้โหนะฮะเขาต้องหวังอย่างยิ่งเลยครับในการเจอไทยครั้งนี้นะครับเรียกว่ามีเท่าไหร่ใส่เต็มหน้าตัก ส่วนไทยนะครับก็ลุ้นแชมป์ประวัติศาสตร์ เคยได้รองแชมป์มาแล้วสองสมัย ถ้าเป็นแชมป์ครั้งนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก นะครับโอ้โหเรียกว่าเรียกว่าเท่ระเบิดเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะครับได้ฝ่าฟันมาถึงรอบนี้ได้นะครับไม่ธรรมดานะครับฝ่าฟันอุปสรรคนานานับประการมาได้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าต้องแชมป์อย่างเดียวนะครับ สู้จนขาดใจดังนั้นวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดอย่าลืมนะครับว่าเป็น Dream Final Match นะครับระหว่างทีมชาติไทยกับทีมอิหร่านนะครับ ให้ได้แชมป์ประวัติศาสตร์มาคู่กับประเทศไทยเรานะครับผมนะครับเรียกว่าสนามแตกแน่นะครับที่บางกอกอารีนานะครับผมนะครับย้ำอีกทีนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับที่บางกอกอารีนานะครับไปให้สนามแตกเลยนะครับโอ้โหนะฮะไม่มีที่นั่งแน่นอนนะครับทำให้ต่างชาติได้เห็นกองเชียร์ไทยนะฮะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับการที่ไทยเข้าชิงกับอิหร่านเนี่ยโอ้โหนะครับ ก็เป็นงานยากทีเดียวนะครับเพราะว่าอิหร่านคำว่าอิหร่านเนี่ย นะครับก็เป็นเบอร์ต้นๆของทางตะวันออกกลางเลยนะครับคำว่าอิหร่านนะครับยังไงเขาก็แกร่งนะครับทั้งฟุตบอลปกติแล้วก็ฟุตซอลด้วยนะครับเรียกว่าเบอร์ต้นๆของเอเชียนะครับอิหร่านเนี่ยยังไงเขาก็ดีกว่าไทยนะฮะแต่ไทยมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับสปิริตหัวจิตหัวใจของไทยตอนนี้เรียกว่าน่ากลัวมากนะครับตั้งแต่เอาชนะอิรักมา แล้วยังมาตามทาจิกิสถานได้อีก ดังนั้นชั่วโมงนี้นะครับทีมไทยไม่กลัวใคร แล้วก็ได้อาวุธหนักมานะครับโมฮัมหมัดมาด้วย โอ้โหรับรองว่ามันแน่นะครับ การที่อิหร่านผ่านอุซเบกิสถานมาก็โอ้โหนะทุกคนก็เชียร์อยากให้อุซเบกิสถานนะครับ เข้ามาชิงกับไทยนะครับแต่ก็มาพลาดนะครับในการดวลจุดโทษนะครับ ดวลจุดโทษนี้ก็ว่ากันยากเนาะ ถ้าพูดเรื่องการมานี่ก็คล้ายกันนะไทยก็เสมอกับทาจิกิสถานนะครับสามต่อสาม แล้วก็มาดวลจุดโทษนะครับไทยชนะทาจิตไปหกต่อห้า อิหร่านชนะอุซเบย์ไป ห้าต่อสี่ นะครับ เรียกว่าการมาไม่ต่างกันมากนะครับสูสีกันทีเดียวนะครับดังนั้นในนัดชิงนะฮะโหคงยิ่งใหญ่มากนะครับ กองเชียร์ไทยนี่นะครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ต่างชาติต้องสู่ฮกยอมรับนะครับ มารยาทในการเชียร์ของไทย นะครับแล้วก็ เป็นเหมือนกับว่าเป็นนักเตะคนที่ คนที่เจ็ดเลยเหมือนเป็นนักเตะคนที่เจ็ดนะครับเพราะว่า โค้ชทีมชาติอื่นนักเตะก็ก็ชื่นชมกองเชียร์ไทย กองเชียร์ไทยทำอะไรให้เขาชื่นชอบขนาดนั้นก็คือการเชียร์ไม่หยุดเชียร์มีอารมณ์ร่วมในการเชียร์ได้ตลอดเวลานะครับดังนั้นกองเชียร์ไทยนะได้ตกชาติอื่นไปแล้วนะครับตกโค้ชประเทศอื่นนะครับแล้วก็นักเตะแล้วก็ ผู้ที่ติดตามดูทั่วโลกได้ว่าชมกองเชียร์ไทย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ที่จะเตะกันทีม final นะแมตช์นะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับที่บางกอก อารีนานะครับสนามแตกแน่นะฮะวันอาทิตย์นี้นะครับอย่าลืมนะครับ โอ้โหนะครับอิหร่านลุ้นแชมป์สมัยที่สิบสามนะครับ ชิงกับไทยที่เคยเป็นรองแชมป์สองสมัย เรียกว่าการเจอกันครั้งนี้เป็นการรีแมตช์นะครับสนามแตกแน่นะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้นะครับที่ บางกอกอารีนานะครับ สนามแตกแน่นะครับผมนะฮะไปเยอะๆนะครับ คนที่สามารถไปได้เนาะ นะครับ ขอให้ทีมไทยชนะนะ โอ้โห จะเป็นแชมป์ครั้งแรกเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอะไรซูฮกทีมไทยมากครับ ทุกชาติร่วมอาเซียนก็ช่วยนะฮะเรียกว่าเชียร์เต็มที่เลยนะครับ เป็นตัวแทนอาเซียนนะครับ ในการไปชิงแชมป์นะครับ เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ เรียกว่าทุกชาติร่วมซูฮกทีเดียวนะฮะ เอาละนะครับ ก็ขอให้ไทยได้แชมป์นะครับ สมัยแรกนะครับ เป็นรองแชมป์มาสองสมัยนะครับ อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ ไม่มีโอกาสดีเท่านี้อีกแล้วนะครับ เตะในไทย ได้อาศัยกองเชียร์ไทยเยอะๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าไปเตะในชาติอื่นนี่มันก็จะลำบากทีเดียวนะครับ ในเรื่องนี้นะ ขอให้ทีมไทยชนะนะครับผมนะครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ